เรามาสนุกเต็มที่แน่นอน เดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมกันดีกว่า ทุกคนครับ ทุกคนครับทำตามพี่คิตตี้ครับสองมือแตะที่ศีรษะครับลูกสองมือครับ เลื่อนมาที่ไหล่ครับ เอว ปรบมือ เอว ไหล่ หัว ปรบ สูงสูงลูกสูงสูงสุดแขนครับขนจักรแลยาวช่างมันลูก
โกนมาแล้วโกนมาแล้ว
โกนมาแล้วเหรอฮะ
โกนมาแล้วจ้ะ
สูงสูงครับอ่ะหัว ไหล่เอวตบ เอวไหล่หัวตบ
สุดแขน
หัวไหล่เอวตบ เอวไหล่หัวตบดีมาก เบิกบานใจเมื่อมาอยู่พร้อมเพรียงกัน ชื่นชีวันร้องเพลงรวมกันใจหันษาทุกคนละยิ้มยอมผ่องใสสวยงาม
ใจ ใจ สุขใจซะจริงหนักหนา
เดี๋ยวกองไหนทำดีจะบวกคะแนนเพิ่มให้
ชื่นไมตรีรอยยิ้มให้มี
มีคุณค่า มันละขยันยิ้มกันดีกว่า หัวใจเริงลาสดชื่นลื่นลม มันละขยันยิ้มกันดีกว่า หัวใจเริงลาสดชื่นลื่นลมวชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมาข้าเลื่อมใส
พวกเราลูกเสือเชื้อชาติไทย
เทิดเกียรติพระองค์ไว้ด้วยภักดีดีมากดีมาก ลูกเสือลำเลิกเลิกพระคุณเทิดบูชากองสองทำสวยมากฮะเนี่ยชาติศาสี
มาเถิดลูกเสือสร้าง
โอ้ยกองนี้ก็สวย ความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ตั้งใจปองอ้าวเราลูกเสือของที่ละลา พนมองค์อาหารสืบชาติเชื้อพงพันธุ์สมัครสมานโดยมีสามัคคีมา
พวกเราจะรักรวมกัน
จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาลเอามีสัญญา
รักษาชื่อ
รักษาเธอ
สร้างเกียรติระบือเรื่องลือจะไปช้า
โอ้ยกองเจ็ดสวยงามเหมือนกันนี่นะ
ล่าเริงแจ่มใส
โอ้ย
ใส่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบาน
รักให้ เพราะกิจการลูกเสือไทย สุดยอดประเมิน